คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเงินดาวน์เงินผ่อน Forza สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะฮะเขาจะต้องดาวน์เท่าไหร่ต้องผ่อนเท่าไหร่ แล้วก็ราคาค่าตัวเขาเท่าไหร่ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ นี่จอดคู่กันกับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ สีเดียวกันเลย นี่ Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ ปีใหม่ล่าสุดนะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะฮะ จริงๆเขาทำเปลี่ยนโฉมเนาะช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้นะฮะ โมเดลนี้น่าจะใช้ไปอีก สาม ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ โดยสถิติเนาะของ Honda เขานะครับ สีนี้สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปไล่เรื่องราคากันท้ายคลิปนะครับ ไฟท้ายสวยงามมากนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนกรอบใสนะฮะ นี่โช้คอัพก็สีดำนะครับ ตัวล้อแม็กสีดำนะครับ คันนี้จะเป็นรถสีเทานะฮะ เป็นเทาด้านนะฮะ นี่คำว่า Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นสีเลื่อมๆนะครับ กันตกเป็นสีดำนะฮะ นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูนะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆพักเท้าตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นสีดำมันนะครับ ตัดกันกับสีด้านเดิมนะฮะ สวยนะครับ สีนี้สวยมากนะฮะ นี่ข้างหน้าตรงบังโคลนนะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวเบรกนะครับ เป็นเบรกนิสซินจานขนาดใหญ่นะฮะ ส่วนลายยางเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นลายยางเดิมหรือลายยางใหม่ แต่รู้สึกมันเหมือน น่าจะลายยางใหม่นะ เป็นของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ ตัวไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เขาก็ใช้สีดำนะฮะ สีดำมัน ดูสวยเลยนะครับ ดูสวยเลยแหละนะฮะ ส่วนกระจกนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลยนะฮะ ก็หลายๆท่านก็บอกว่าไม่ชอบนะครับ มันไม่สวยก็ถอดออกนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมผมมองว่ามันมองเห็นได้ชัดนะ อ่ากระจกมันใหญ่ดีนะครับ แล้วก็ชิวนะครับ เป็นชิวไฟฟ้านะครับ สามารถปรับที่มือได้เนาะ ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับการขับขี่นะครับ นี่ดูจากทางด้านข้างนะครับ นี่สวยนะ สีนี้สวยผมชอบเลยแหละนะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบสีเทาเนาะ มันเหมือนกันกับอะไรนะ สีเทาแลมโบอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงประกับซ้ายขวานะครับ นี่ประกับทางด้านซ้ายก็จะมีปุ่มเยอะแยะนิดนึงนะครับนะก็จะมีปุ่มฟังก์ชันนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับชิวสูงต่ำเนาะอ่า Info A Info B อะไรพวกนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับดำมันเนาะนี่เป็นโลโก้ Honda นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับกุญแจก็จะเป็นแบบ smart key เนาะก็คือถือกุญแจไว้นะครับ แล้วก็เดินเข้ามาใกล้รถก็สามารถปลดล็อกแล้วก็สตาร์ทอะไรได้เลยนะฮะตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นี่เหมือนกันกับของรถยนต์เลยนะฮะก็คือมีทั้งความเร็วที่เป็นเข็มเนาะแล้วก็รอบเครื่องที่เป็นเข็มนะครับนี่ สวยงามนะครับ สวยงาม ประกับทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมี Start Stop Engine เนาะมีไฟผ่าหมาก แล้วก็มี Start มือตรงนี้ อ่า ส่วนตุ้มปลายแฮนด์นะครับ นี่ก็จะเป็นสีเลื่อมๆมาให้แล้ว นะฮะก้านเบรกนะครับ ก็จะเป็นสีเลื่อมๆนะครับ ใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ เมื่อกี้ผมลองขยับรถไปมาเนาะลองกำเบรกดู รู้สึกว่าเบรกของ Forza จะนิ่มนะ ทั้งเบรกทั้งเบรกหลังแล้วก็เบรกหน้าเลย รู้สึกนิ่มมือมากนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวเบาะนะฮะ ตัวเบาะเองนะครับ ก็เพิ่มออปชันนะครับ ก็คือเป็นผ้าสองสีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับนี่ แล้วก็มีลวดลายนะฮะเขาเย็บ สวยนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ ดูนี่คือสวยงามเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ใต้เบาะ นี่ใต้เบาะโคตรใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเนี่ยตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บเครื่องมือนะฮะ เข้าไปข้างในอีกนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นกั้นนะครับ สามารถถอดออกแล้วขยับนะฮะ นี่ถ้ามันเกะกะแล้วก็เอาไว้แบบนี้ได้นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ของกระจุกกระจิกตรงนี้นะครับ หรือว่าจะขยับมาข้างล่างนี้เลยก็ได้ นี่ อะไรแบบนี้นะครับ อ่า ก็ ถ้าเปรียบเทียบกับ X-Max นะครับ มันจะแคบกว่านะฮะ แต่ว่ามันจะลึกกว่า อ่า ก็ได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละเรื่องกันไป นะครับ นี่ Forza สามห้าศูนย์ อืม ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่เนาะ เป็นเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี จริงๆก็ ซีซี ไม่เต็มนะครับ แต่ก็มีการพัฒนานะครับ ปรับปรุงส่วนที่มันเป็นปัญหากระจุกกระจิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเองก็มีกลุ่มวัยรุ่นมากมายเอาไปตกแต่ง modify เนาะ ไม่ว่าจะเป็นสายซิ่งหรือสาย touring นะครับ มันสามารถตกแต่งได้หลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะฮะ ส่วนในเรื่องของค่าตัวของเขานะครับ รถ Forza สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสอง สีเทาคันนี้นะครับ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเนาะ ถ้าเกิดเราซื้อเงินผ่อนเนาะ เราก็ต้องดาวใช่ไหม แล้วก็ผ่อนนะฮะ เงินดาวนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะฮะ ส่วนค่างวดนะครับ ถ้าเราดาว สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้นะฮะ ค่างวดก็จะตกที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาทที่ หกสิบ งวดนะฮะ ถ้าเกิดเราดาวเยอะกว่านี้นะครับ เราดาว สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เนาะ ค่างวดมันก็จะถูกลงนั่นเองนะครับ ส่วน พี ซี เอ็กซ์ คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาไว้ในคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในเรื่องของค่าตัวค่างวดนะครับ ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่เนาะ ในคลิปนี้เดี๋ยวเอา Forza สามห้าศูนย์ ก่อนละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่แล้วก็รถสวยๆที่ใช้ในการรีวิวในวันนี้นะครับก็คือบริษัทชาญยนต์สว่างแดนดินนะครับหรือว่าชาญยนต์ ซี บี บี นั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะหรือว่าถ้าใครอยู่ใกล้ๆกับอำเภอสว่างแดนดินที่จังหวัดสกลนครนะฮะก็สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่อยู่เยื้องกันกับธนาคารกรุงไทยนะครับติดกันกับปั๊มคาวเทคเนาะอยู่ตรงถนนสกลอุดรธานีนะครับไม่น่าจะหากันยากเนาะ เป็นอาคารหลังสามชั้นสีแดงๆนะครับมีรถจักรยานยนต์ Honda จอดอยู่หลายๆคันนะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ